เราถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมาก ๆ เพราะสิ่งนี้นะคะมันมาจาก Voice of Customer จริง ๆ เรามีกลุ่มคนที่มีความต้องการ Target Group ใหม่ ๆ ที่เราจะทำสินค้าขึ้นหิ้งเนี่ย เราต้องดูว่าถ้าสินค้าเราขึ้นหิ้งเนี่ยเราจะไปตอบโจทย์กลุ่มไหน เราเห็น กลุ่มกลุ่มหนึ่งที่มีความต้องการจริง ๆ กับสิ่งที่เรากำลังจะทำพอสิ่งนั้นมันจุดประกายปุ๊บมันกลายเป็นว่าหลาย ๆ คน ไม่กล้าพูด อาจจะไม่มีใครกล้าพูดก่อน แต่พอเราไว้ให้เขาก่อนเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สำหรับผู้ประกอบการที่จะสามารถที่จะขายทัวร์ในลักษณะนี้ได้ดีมาก ๆ ในอนาคต ดีนะคะ ถ้าเป็นแม่สื่อเราได้มิตรภาพที่ดี อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ เพราะเราถือว่ามิตรภาพเนี่ยมันทำให้เกิดความผ่อนคลาย ตอนนี้แน่นอนว่าโควิดยังไม่หายไปไหนนะพวกเราแต่ละคนเนี่ยมีความเครียดในมิติที่แตกต่างกัน สิ่งนี้มันอาจจะทำให้ทุกคนคลายเครียดก็ถือว่าเป็นแม่สื่อเพื่อที่จะก่อให้เกิดสิ่งดีๆก็ถือว่าโอเคมาก ที่มาของคำว่าคนโสดเนี่ยที่ทำไมททท.ต้องทำเรื่องนี้ ก็แน่นอนนะคะว่าเราเนี่ยรู้ว่าโอเค เรามีวันคนโสดวันที่ 11 เดือน 11 ทุกคนก็ถามว่าถ้าในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เราจะทำอะไรให้กับคนโสด เราก็เลยบอกว่าโอเค ในเมื่อถ้าเป็นคนโสดเนี่ยเราไม่อยากให้เขาโสด เราก็คงจะต้องมา create บางอย่างกิจกรรมบางอย่างให้เขา แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องเชื่อมกับเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำเส้นทางท่องเที่ยวร่วมกับทางด้านของทัวร์โอเปอเรเตอร์แล้วเราก็มีทางด้านของฝ่ายสร้างสรรค์สินค้าการท่องเที่ยวเนี่ยก็ดูเส้นทางต่างๆนะคะ แล้วก็มี activity มาเชื่อมโยงให้ก่อให้เกิดเป็นเส้นทางคนโสด เพื่อที่จะให้มีการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างกัน มิตรภาพนี่แหละค่ะจะเป็นตัวที่ยั่งยืน สร้างความสัมพันธ์แล้วถ้าคนโสดกับคนโสดเจอกัน ถ้าความสัมพันธ์นั้นดีก็อาจจะต่อยอดเป็นความรัก อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดไว้นะคะ แต่ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเส้นทางคนโสดที่ตอบโจทย์คนโสดที่เขาไม่อยากที่จะมีคู่ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ได้มีการสร้างสรรค์เส้นทางใหม่ๆสำหรับตอบโจทย์คนโสดที่มีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน ตัวนี้เป็นเชื้อไฟที่ทำให้เห็นคือสิ่งที่เราเห็นเลยนะคะว่า demand ของคนกลุ่มนี้นี่มีอยู่จริง เพราะว่ามีการสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะสำหรับ ตัวอย่างเส้นทางเนี่ยมันจะมีเมื่อไรอย่างไรทำให้ผู้ประกอบการได้เห็นถึง demand ที่แท้จริง เขาก็จะเอาตัวเส้นทางนำร่องเนี่ยไปประกอบร่างเป็นเส้นทางนำเที่ยวที่เสนอขายให้กับนักท่องเที่ยวต่อๆไป แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าเส้นทางนี้คงไม่ใช่เส้นทางคนโสดสำหรับคนไทย ในฐานะที่ททท.เนี่ยเราโอเคเราทำเรื่องของ Health and Wellness ทำเรื่องของ Romance มาตลอดเป็น Romance Destination ปีหน้าเส้นทางเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่ทางด้านของ Tour Operator เนี่ยก็ไปนำเสนอขายให้กลุ่มตลาดต่างประเทศเช่นเดียวกัน เราอยากที่จะดูว่าในช่วง quarter แรกของปีหน้าทั้งโสดและทั้งที่ไม่อยากโสดแต่โสดอยู่เนี่ยประมาณ 7 ล้านคนครั้ง กระตุ้นให้เกิดการรับรู้ให้เกิดให้เห็นแคมเปญนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า 70 ล้านครั้งนะคะ เป็น direct income แล้วก็ indirect income เนี่ยประมาณ 100 ล้านบาทค่ะ ตอนนี้นะคะเราทำเส้นทางออกมาทั้งหมด 9 เส้นทางเป็นเส้นทางนำร่องนะคะ ก็จะมีที่กรุงเทพนะคะที่ภูเก็ตนะคะแล้วก็ที่ภาคเหนือก็จะมีทั้งแม่ฮ่องสอนเชียงรายเลยนะคะภาคกลางก็จะเป็นอยุธยาชลบุรีและภาคใต้ก็จะเป็นสุราษฎร์ธานี แต่ว่าเราจะเริ่มออกเดินทางจริงเลยนะคะ 3 เส้นทาง แต่ทั้ง 3 เส้นทางเนี่ยคนที่จะเข้าร่วมกับเราเนี่ยนะคะต้องลงทะเบียนคือต้องเข้าร่วมเล่นกฎกติกามารยาทของเราผ่านช่องทางดังนี้นะคะ 1 ก็คือที่แอป Tinder 2 ก็คือที่เว็บไซต์ททท www.tourismthailand.org และที่อันที่ 3 นะคะก็คือที่ www.sneaksdeal นะคะ .com/singlejourney หรือจะสอบถามหรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่แอดไลน์นะคะ Official Line Account นะคะ @singlejourney ค่ะ ค่ะเราต้องบอกเลยนะคะว่าทริปคนโสดเนี่ยเราเอาความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง คือททท.จะไม่เข้าไปตรวจสอบว่าคุณโสดจริงหรือไม่โสดจริง เพราะแน่นอนว่านักสืบโซเชียลเนี่ยเก่งกว่าททท.แน่ๆ เพราะฉะนั้นนะคะคนโสดที่อยากร่วมทริปโสดนะคะ คุณต้องไม่หลอกตัวเองตั้งแต่ต้น ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเป็นโสดตลอดไปนะคะ ถ้าคุณโสดคุณมาร่วมกับททท.ค่ะ